สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนครับ วันนี้คุณครูมาสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาครับ เตรียมพร้อมครับ การป้องกันโรคติดต่อครับเรื่องที่จะสอนวันนี้ ดูพร้อมกันครับ 1 ความหมายของโรคติดต่อครับ โรคติดต่อหมายถึงโรคที่เกิดขึ้นกับคนหรือสัตว์และสามารถติดต่อหรือแพร่กระจายจากคนหรือสัตว์ที่ป่วยเป็นโรคสู่คนและสัตว์อื่นได้ครับ โรคติดต่อสามารถแพร่กระจายทั้งทางตรงคือติดจากผู้ ที่เป็นโรคโดยตรงหรือแพร่กระจายโดยทางอ้อมครับ คือติดจากพาหะนำโรคซึ่งอาจเป็นคนหรือสัตว์ที่มีเชื้อโรคครับ ต่อไปครับ แต่ไม่แสดงอาการและนำเชื้อโรคนั้นไปสู่ผู้อื่นได้ซึ่งเชื้อโรคสามารถเข้าสู่ร่างกายได้หลายช่องทางเช่นทางปาก โดยอาจปะปนมากับอาหารและเครื่องดื่มทางจมูกโดยอาจปะปนเข้าไปกับลมหายใจหรือ ฝุ่นละอองทางผิวหนังโดยอาจเข้าไปทางบาดแผลทางเพศสัมพันธ์ จากการมีเพศสัมพันธ์โดยตรงไม่ป้องกันหรือจากแม่ไปสู่ลูกในขณะคลอดครับ ข้อที่2ครับ การป้องกันโรคติดต่อที่สำคัญ 2.1 โรคไข้หวัดใหญ่ สาเหตุและการติดต่อนะครับเกิดจากเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ซึ่งติดต่อได้โดยการไอหรือการจาม ลดกันการหายใจเอาเชื้อไวรัสที่แพร่กระจายในอากาศเข้าไป ใช้ร่วมกับผู้ป่วย โดยเชื้อไวรัสจะปะปนอยู่ในน้ำมูกน้ำลายหรือเสมหะของผู้ป่วยครับ ต่อไปเป็นอาการครับ หลังจากได้รับเชื้อไวรัส 1-3 วันจะมีไข้สูงปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อไอเจ็บคอโดยอาจมีการคลื่นไส้อาเจียนและเบื่ออาหารผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีอาการไม่รุนแรงและสามารถรักษาหายได้ครับ ตามในภาพครับ อันนี้คือเป็นภาพของผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่จะมีไข้สูงครับ ต่อไปครับ ต่อไปเป็นวิธีการปฏิบัติเมื่อมีอาการ เป็นโรคครับข้อที่1เมื่อสงสัยว่าเป็นหรือมีอาการโรคควรให้พ่อแม่ผู้ปกครองพาไปพบแพทย์ครับข้อที่2ดื่มน้ำสะอาดหรือน้ำต้มสุกไม่ควรดื่มน้ำเย็น ครับนี่เป็นภาพ เมื่อสงสัยว่าเป็นผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้หวัดใหญ่ก็ควรรีบพาไปพบแพทย์ครับ ต่อไปครับผม ข้อที่3นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และห่มผ้าให้ร่างกายอบอุ่นครับ ข้อที่4รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เช่นผักผลไม้และอาหารที่ย่อยง่ายเช่นข้าวต้มโจ๊กข้อที่5ครับควรเช็ดตัวเพื่อลดไข้ซึ่งสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ครับ ควรใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กชุบน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดาบิดหมาดๆพอควร ครับผม ต่อไปครับเป็นวิธีการป้องกันการติดต่อและแพร่กระจายของโรคครับในภาพเป็นการใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหาร ร่วมกันและช่วยป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่อีกด้วยครับ ข้อที่1ครับ ไม่ใกล้ชิดหรือคลุกคลีกับผู้ป่วย ข้อที่2ครับไม่ใช้สิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวเช่นผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวแก้วน้ำร่วมกับผู้อื่น ข้อที่3ใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารทุกครั้งครับ ต่อไปครับข้อที่4หมั่นล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดและถูกวิธีตามขั้นตอนดังนี้ครับ1ครับฝ่ามือถูกัน 2ครับฝ่ามือถูหลังมือและถูซอกนิ้วมือ ต่อไปครับ3ฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกมือ ซอกนิ้วครับ4ครับหลังนิ้วถูฝ่ามือ 5ครับ ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือ ต่อไปครับ6ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ ต่อไปครับ7ฝ่ามือและนิ้วมือถูรอบข้อมือ 5ครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อต้องใกล้ชิดผู้ป่วยหรืออยู่ในชุมชนที่มีคนจำนวนมาก 6ครับ ผู้ป่วยควรสวมหน้ากากอนามัยเมื่อต้องอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นและใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอ หรือจามเพื่อไม่ให้เชื้อโรคแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่น ครับตามในภาพครับการสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโรค และการแพร่กระจายครับ ต่อไปครับเป็น 2.2 ครับโรคตาแดง สาเหตุของการเกิดโรคตาแดงครับโรคตาแดงเป็นโรคติดต่อครับ เกิดจากเชื้อไวรัสโดยการใช้มือหรือผ้าที่สกปรกนะครับ คำว่าสกปรกนะครับอ่านว่าสกปรกครับ เช็ดหรือขยี้ตาการเล่นน้ำที่สกปรกทำให้ตาได้รับเชื้อโรคโดยตาแดงติดต่อกันได้ง่ายโดยการใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยครับ ตามในภาพครับการใช้เสื้อเช็ดหรือขยี้ตาจะทำให้เป็นโรคตาแดงได้ครับ ต่อไปครับเป็นอาการ นะครับมีอาการระคายเคืองปวดตาแสบตามีขี้ตามากลืมตาไม่ขึ้นโดย โดนแสงแดดและแสบตามากขึ้นในรายที่เป็นรุนแรงอาจมีไข้ด้วยนะครับอาการต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นใน 1-2 วันและเมื่อเป็นตาแดงที่ตาข้างหนึ่งอาจจะลามไปอีกตาข้างหนึ่งได้ครับ ครับนี่คือลักษณะของผู้ที่เป็น อาการของโรคตาแดงครับ จะมีลักษณะปวดตาด้วยนะครับ ต่อไปเป็นวิธีปฏิบัติตนเมื่อมีอาการ ข้อที่1ครับ ให้พ่อแม่ผู้ปกครองพาไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาอย่างถูกต้องครับ ข้อที่2ครับล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอไม่ขยี้ตาหรือเกาบริเวณตาเพราะอาการจะแรงขึ้นครับ ข้อที่3ครับ ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวเช่นผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้าร่วมกับผู้อื่นครับผม ข้อที่4ครับ ระวังไม่ให้ตาแดงโดนแสงแดดหรือฝุ่นละอองโดยใช้ผ้าก๊อซปิดตาข้างที่เป็นครับผม อันนี้คือลักษณะการใช้ผ้าก๊อซปิดตาเพื่อป้องกันฝุ่นละอองเข้าตาครับ ข้อที่5ครับงดการใช้สายตาเป็นเวลานานๆพักสายตาโดยการหลับตาเป็นระยะระยะครับ ต่อไปครับ 2.3 ครับโรคไข้เลือดออก ดูพร้อมกันครับสาเหตุและการติดต่อครับเกิดจากเชื้อไวรัสและ ติดต่อโดยการมียุงเป็นพาหะในการนำโรคครับ ซึ่งยุงลายมักจะ กินในเวลากลางวันและกัดผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้เลือดออกและนำเชื้อไข้เลือดออกไปแพร่ให้กับผู้อื่นครับ ต่อไปครับผม การติดต่อของโรคไข้เลือดออก นะครับภาพที่หนึ่งก็คือเป็นภาพยุงลายตัวเมีย ต่อไปครับตามลูกศรลงมา ยุงลายกัดผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้เลือดออกครับ ต่อไปก็ยุงลายมีเชื้อไข้เลือดออกกัดคนปกติ นะครับ คนที่โดนกัดก็คือคนที่เป็นคนปกติแล้วก็ป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกครับตามในภาพครับ เวียนมาครับยุงแล้วก็มากัดผู้ที่ กำลังจะป่วยเห็นไหมครับ แล้วก็มากัดคนปกติคนปกติก็มาป่วยเป็นไข้เลือดออกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งโรคไข้เลือดออกเป็นโรคที่ติดต่อโดยมีพาหะก็คือยุงลายครับ ต่อไปครับอาการ คือมีไข้สูงอย่างรวดเร็วและ นานหลายวันเบื่ออาหารปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องครับอาจมีจุดเลือดเล็กๆตามร่างกาย อาจถ่ายอุจจาระ เป็นสีดำ หรือมีเลือดปนออกมาครับในช่วงระยะ ไข้ลดผู้ป่วยจะมีอาการกระสับกระส่ายเมื่อมือเท้าเย็น รอบปากเขียวอาจจะมีอาการปวดท้องมาก ก่อนจะมีอาการช็อกนะครับชีพจรเบาเร็ว แล้วก็ความดันต่ำครับ อันนี้ก็คือลักษณะของผู้ป่วยไข้เลือดออกจะมีจุดแดงขึ้นที่บริเวณผิวหนังครับ อันตรายครับ วิธีปฏิบัติตนเมื่อมีอาการครับข้อที่1หากมีไข้สูงติดต่อกัน 2-3 วันและมีอาการคล้ายอาการของไข้เลือดออกไม่ควรกินยาลดไข้เองและควรรีบไปพบแพทย์ครับ ข้อที่2ครับ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนให้เพียงพอข้อที่3ปฏิบัติตนตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดครับ อันนี้คือเป็นภาพการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จะทำให้ร่างกายหายป่วยได้เร็วขึ้นครับ ต่อไปครับ เป็นแบบทดสอบให้นักเรียนตอบคำถามลงในสมุดครับ ข้อที่1ครับข้อใดกล่าวเกี่ยวกับโรคติดต่อได้ถูกต้องครับ 1. โรคติดต่อสามารถติดต่อจากคนไปสู่คนเท่านั้น 2. ครับโรคติดต่อสามารถติดต่อจากสัตว์ไปสู่คนได้ ข้อที่3ครับโรคติดต่อได้เฉพาะสัตว์ 4ครับโรคติดต่อได้เฉพาะกับคนครับ ต่อไปครับข้อที่2การกระทำในข้อใดทำให้ติดเชื้อโรคไข้หวัดใหญ่ได้มากที่สุด ข้อที่1นอนห้องเดียวกับผู้ป่วยข้อที่2ขึ้นรถคันเดียวกับผู้ป่วยข้อที่3ซื้ออาหารร้านเดียวกับผู้ป่วยข้อที่4เรียนโรงเรียนเดียวกับผู้ป่วยครับ ข้อต่อไปครับข้อที่3ครับ การป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ที่ถูกต้องควรปฏิบัติตนอย่างไร 1. เลิกคบกับเพื่อนที่ป่วย 2. รับประทานอาหารมากๆ 3. ออกกำลังกายอย่างหนักทุกวัน 4. ห่มผ้าหนาๆเมื่อมีอาการหนาวเย็น ข้อที่4ครับข้อใดกล่าวเกี่ยวกับโรคอีสุกอีใสได้ถูกต้องข้อที่1เป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาหายข้อที่2ติดต่อจากแม่สู่ทารกในครรภ์ได้ข้อที่3เมื่อเคยเป็นแล้วจะต้องเป็นทุกๆปีข้อที่4สามารถเป็นได้เฉพาะวัยเด็กเท่านั้น ข้อต่อไปข้อที่5ครับการปฏิบัติตนในข้อใดช่วยป้องกันโรคอีสุกอีใสได้ดีที่สุด ข้อที่1ล้างมือทุกครั้งหลังจากสัมผัสผู้ป่วยข้อที่2ปิดปากทุกครั้งเมื่อพูดกับผู้ป่วยข้อที่3ฉีดวัคซีนป้องกันโรคข้อที่4ดื่มนมสดทุกวัน ต่อไปครับให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ครับข้อที่1จงยก ตัวอย่างโรคติดต่อมา1อย่างพร้อมบอกวิธีการป้องกันครับ อีกครั้งหนึ่งครับให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อที่1จงยกตัวอย่างโรคติดต่อมา1อย่างพร้อมบอกวิธีการป้องกันครับ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอและเจอกันครับต่อไปครับขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีครับตั้งใจทำงานทุกๆวิชาครับ สวัสดีครับ